บทที่หนึ่งร้อยสามสิบ ความเย่อหยิ่งอหังการของเสียวเป่ยมีอยู่เต็มเปี่ยมในช่วงนาทีแรก แต่ในนาทีถัดมาเสียวเป่ยอดไม่ได้ที่จะแอบกระซิบถามมู่จิงเจ๋อด้วยเสียงแผ่วเบาว่า แม่เหนื่อยไหมคะให้หนูลงเถอะ ไม่เหนื่อยเลยเธอตัวเบาจะตายแถมยังขี่คอแม่ไม่ถึงนาทีเลยด้วยซ้ำ มู่จิงเจ๋อหัวเราะตบขาของเธอป้าบๆให้เห็นถึงความแข็งแรง นั่งให้สบายเถอะแม่เหนื่อยเมื่อไหร่จะบอกเธอเอง พอถึงไฟเขียวมู่จิงเจ๋อพาเสียวเป่ยที่กำลังขี่คอเธอข้ามถนนตรงทางแยก เพราะมีเสียวเป่ยอยู่ด้านบนจึงเป็นเรื่องง่ายสำหรับเซ่าฉีไห่ที่จะคอยติดตามพวกเธอเพื่อให้การปกป้องอย่างลับๆเขามองแผ่นหลังของพวกเธอแม่ลูกด้วยแววตาซับซ้อน มันสมควรเป็นพ่ออย่างเขาต่างหากที่จะให้เสียวเป่ยขี่คอ ยามได้ยินบทสนทนาของเสียวเป่ยและมู่จิงเจ๋อมุมปากของเซ่าฉีไห่อดกระตุกขึ้นไม่ได้ทำไมเขาถึงรู้สึกว่าตัวเองเป็นพ่อที่ไร้ประโยชน์ขนาดนี้นะ ตอนนี้เซ่าฉีไห่ยังพยายามปลอมตัวเปลี่ยนตัวตนของเขาเพื่อติดตามพวกเธอ เขาไม่กล้าที่จะผ่อนคลายเลยแม้แต่น้อย และยิ่งได้ติดตามเธอไปมากๆเข้าเขาจึงค้นพบแล้วว่าทำไมพวกเธอถึงเข้ากันได้ดีขนาดนี้ มันต่างจากที่เขาเคยเห็นมาก่อน เขาไม่เคยเห็นมู่จิงเจ๋อในมุมมองนี้ยิ่งได้เห็นสิ่งต่างๆที่เธอทำเขายิ่งรู้สึกคาดไม่ถึง ไม่น่าเล่าเสียวเป่ยถึงได้ต่างไปจากเมื่อก่อนถึงขนาดนี้ เธอกลายเป็นคนกล้าหาญสดใสและร่าเริง ในฐานะแม่บางครั้งมู่จิงเจ๋อกลับดูไม่เหมือนแม่ แต่ในบางครั้งเธอกลับดูเป็นแม่ที่ดีที่สุด ด้วยวิธีการที่ไม่เหมือนใครของเธออย่างการให้เสียวเป่ยขี่คอในตอนนี้ เซ่าฉีไห่มีความคิดมากมายในชั่วพริบตา การกระทำของมู่จิงเจ๋อสะท้อนเรื่องราวที่ซ่อนอยู่มากมาย ในอดีตเขายังทำได้ไม่ดีพอเป็นทั้งพ่อและสามีที่ล้มเหลว เขาคอยพยายามติดตามพวกเธอไม่ให้คลาดสายตาทั้งยังไม่กล้าเข้าใกล้มากเกินไปเพื่อไม่ให้ดึงดูดความสนใจของมู่จิงเจ๋อและคนพวกนั้น เซ่าฉีไห่พยายามควบคุมระยะห่างให้สามารถก้าวเข้าไปปกป้องพวกเธอได้ภายในสามก้าว ในขณะที่เขากำลังติดตามมู่จิงเจ๋อและคนอื่นๆเพื่อข้ามไปยังสี่แยกถัดไปทันใดนั้นเขาก็สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ เซ่าฉีไห่มีประสาทสัมผัสที่ฉับไวมากเขารับรู้ได้ถึงสิ่งปกติยามเห็นชายสวมหมวกเดินผ่านเขาไปแล้วยังมุ่งหน้าไปทางด้านหลังของมู่จิงเจ๋อ แสงสีเงินวาวส่องกระทบจับตาเซ่าฉีไห่มองเห็นกริชในมือของเขากำลังจะพุ่งตรงไปที่มู่จิงเจ๋อ สีหน้าของเซ่าฉีไห่เปลี่ยนไปทันทีเขายังคงจำเหยื่อที่ล้มลงท่ามกลางฝูงชนเมื่อครั้งก่อนได้ ฉากที่คล้ายกันบนถนนที่พลุกพล่านท่ามกลางผู้คนที่กำลังเร่งรีบ เมื่อคุณเดินข้ามแยกตามฝูงชนไปรู้ตัวอีกทีก็ถูกแทงจากด้านหลัง สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเร็วมากถูกมีดแทงเข้าไปแล้วร่างทรุดลงท่ามกลางผู้คนขวักไขว่ ยามรู้ตัวอีกทีใครคนนั้นก็หายไปพร้อมผู้คนจำนวนมากแล้ว ในสถานที่ที่ดูเหมือนว่าจะปลอดภัยและผ่อนคลายได้มากที่สุด กลับเป็นที่ที่พวกมันจะสามารถลงมือได้ง่ายที่สุด และมันก็ยากที่คุณจะป้องกันตัวจากผู้คนที่รายล้อมแยกแยะไม่ออกแม้แต่ว่าใครเป็นใคร มู่จิงเจ๋อที่รู้มาตลอดว่าเธอกำลังตกเป็นเป้าหมายของใครบางคน เธอไม่ได้ผ่อนคลายเลยโดยเฉพาะยามที่มีเสียวไปอยู่ด้วย แต่เธอไม่เคยคิดเลยว่าคนเหล่านี้จะเปลี่ยนวิธีการในการโจมตี เลือกเวลาและสถานที่ในช่วงกลางวันแสกๆที่มีผู้คนพลุกพล่าน ที่ที่เธอจะรู้สึกว่าปลอดภัยและผ่อนคลายที่สุด สถานการณ์เช่นนี้มู่จิงเจ๋อที่ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนแทบจะไม่ได้เตรียมตัวเลยเธอไม่คิดว่าเธอจะสามารถระวังตัวจากผู้คนมากมายที่สัญจรไปมารอบตัวเธอได้ทุกคน ยังดีที่เซาฉีไห่มีประสบการณ์ในเหตุการณ์ลอบทำร้ายครั้งก่อนภาพต่างๆปรากฏขึ้นราวกับภาพยนตร์ในสมองของเขา ดวงตาของเซาฉีไห่เปลี่ยนเป็นคมกริบเขารีบกระโจนเข้าไปปิดกันใบมีดไว้ได้ในวินาทีสุดท้าย เขาใช้มือคว้ากริชเล่มนั้นไว้ มีเลือดไหลออกมาจากมือของเขาทันที ในขณะที่เขาตะคอกด้วยความเกรี้ยวกราดยื่นมืออีกข้างออกไปจับชายสวมหมวกคนนั้น คนร้ายกลับมีปฏิกิริยาโต้กลับเร็วมาก ยามเห็นว่าถูกจับได้แล้วเขารีบผลักเซาฉีไห่อย่างแรงก่อนจะหันหลังรีบวิ่งหนีไป เซาฉีไห่ถูกคนร้ายผลักอย่างแรงจนชนเข้ากับมู่จิงเจ๋อที่อยู่ข้างหน้าเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ มู่จิงเจ๋อที่กำลังเดินข้ามแยกอยู่นั้นสัมผัสได้ถึงสิ่งปกติที่วูบเข้ามาผ่านทางด้านขวา ขณะที่เธอกำลังจะหันศีรษะไปกลับพบว่ามีใครบางคนโผล่ขึ้นมาที่ด้านหลัง มู่จิงเจ๋อแอบสบถในใจยามเห็นชายแก่คนหนึ่งตั้งใจจะเซเข้ามาหาเธอ เสียวเป่ยจับแน่นๆมู่จิงเจ๋อตะโกนบอกเสียวเป่ยก่อนจะยื่นมือออกไปชกดั้งจมูกของชายคนนั้นเข้าอย่างจัง เลือดกำเดาของเซาฉีไห่พุ่งกระฉูดในทันทีดวงตาของเขาพลันสว่างวาบยามได้ยินเสียงของมู่จิงเจ๋อที่กำลังตวาดด่าเขา ไอ้แก่ลามกอย่าคิดว่าแก่แล้วฉันจะไม่กล้าทำอะไรนะรีบออกไปไกลๆเลย เซาฉีไห่กระวนกระวาย ไม่ผมไม่ได้ ยังไม่ทันที่เขาจะได้อธิบายอะไรมู่จิงเจ๋อก็เตะเขาอย่างแรงเข้าอีกทีหนึ่ง เซาฉีไห่ที่ตอนแรกกลัวลูกเมียจะจำได้ตอนนี้แทบจะทรุดตัวลงไปบนถนน กลายเป็นภาพที่แปลกประหลาดบนถนนของไห่เฉิง หญิงสาวที่มีเด็กหญิงตัวเล็กขี่อยู่บนคอของเธอกำลังซ้อมชายชราไร้ยางอาย และชายชราไร้ยางอายที่ชื่อเซาฉีไห่ก็กำลังเลือดกำเดาไหลนอนทรุดตัวอยู่บนถนนราวกับถูกสวรรค์สาปจนเขารู้สึกอยากถูกธรณีสูบลงไปให้รู้แล้วรู้รอด ตอนนี้แม้แต่รอยบาดแผลเลือดอาบบนมือของเขายังดูเบาไปเลย เซาฉีไห่ได้เห็นฝีมือและพละกำลังของมู่จิงเจ๋อเขารู้สึกตกใจไม่น้อย เพื่อไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมภรรยาฆ่าสามีตัวเองเขาจึงรีบเอ่ยอธิบาย อย่าเข้าใจผมผิด ผมเข้ามาช่วยคุณต่างหาก มีคนร้ายต้องการจะทำร้ายคุณ ดูสิมีดยังอยู่ในมือผมอยู่เลย เซาฉีไห่พูดในขณะที่เลือดกำเดาของเขายังไหลออกจากจมูกอยู่เลย เขารู้สึกอับอายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ให้ตายเถอะเขาจะให้ภรรยาและลูกสาวรู้ไม่ได้เด็ดขาดว่านี่คือเขาเซาฉีไห่ มู่จิงเจ๋อผงะไปครู่หนึ่ง เมื่อครู่เธอสัมผัสได้จริงๆว่ามีอะไรบางอย่างกำลังจะพุ่งเข้ามาหาเธอทางขวา ก่อนที่เขาจะเซเข้ามาทางด้านหลังเธอ ยามมองไปที่กริดและบาดแผลในมือของเขา ความกระวนกระวายของมู่จิงเจ๋อก็คลายลงไม่น้อย ยามปฏิปต่อภาพเรื่องราวก่อนหน้านี้เธอรู้สึกเชื่อเขา คนคนนั้นอยู่ที่ไหน ยามคิดได้ว่าตัวเองเกือบจะถูกฆ่าท่ามกลางฝูงชนมู่จิงเจ๋ออดไม่ได้ที่จะรู้สึกเย็นวาบที่สันหลัง ตรงนั้นวิ่งไปทางนั้นเขาใส่เสื้อสีฟ้าสวมหมวกสีดำ แม้จะปะทะกันเพียงครู่เดียวแต่เซาฉีไห่กลับจดจำลักษณะของชายคนนั้นได้อย่างชัดเจน โชคดีที่ทางด้านหน้าที่คนร้ายกำลังวิ่งหนีไปมีผู้คนและสิ่งของขวางทางอยู่มากมาย เขายังวิ่งไปชนรถเข็นผลไม้ก่อนจะพยายามวิ่งไปอีกทาง มู่จิงเจ๋อมองไปที่ชายคนนั้นก่อนจะหันมาสั่งชายชราเศร้าฉีไห่ รอฉันกลับมา มู่จิงเจ๋อเกลียดพวกวิญญาณอาฆาตที่คิดจะตามมาฆ่าเธอครั้งแล้วครั้งเล่าที่สุด ก่อนไปเธอยังหันไปสั่งชายชราเพราะยังไม่รู้ว่าควรจะต้องกลับมาขอบคุณเขาหรือกลับมาชำระบัญชีกับเขาต่อ แต่ตอนนี้เธอต้องรีบวิ่งตามชายต้องสงสัยคนนั้นไปก่อน ชายสวมหมวกที่กำลังวิ่งหนีมีฉายาว่าเจ้าสามวินาที ฉายานี้ไม่ได้มาเล่นๆแต่เป็นเพราะมือของเขารวดเร็วมากสามารถฆ่าคนได้ในสามวินาที โดยวิธีการที่ทั้งเหี้ยมโหดและแย่ยล ใครเล่าจะคาดคิดว่าเขาจะแจ็คพอตวิ่งไปชนเข้ากับรถเข็นผลไม้ ในขณะที่เขาจะวิ่งหนีไปอีกทางหนึ่งยังถูกเจ้าของรถเข็นรั้งตัวเขาไว้เพื่อเรียกร้องค่าเสียหาย ที่แย่ที่สุดคือมู่จิงเจ๋อวิ่งไล่หลังมาแล้ว ทันทีที่เห็นมู่จิงเจ๋อวิ่งใกล้เข้ามา เจ้าสามวินาทีก็ไม่สนใจอะไรอีกทำท่าเหมือนจะปาดคอเจ้าของรถเข็นจนเจ้าของรถเข็นผงะตัวไปข้างหลัง โชคดีที่ในมือเขาไม่ได้มีมีดจริงๆและนี่จึงเปิดโอกาสให้เขามีทางวิ่งหนีไปได้ หยุดนะ มู่จิงเจ๋อมองดูชายคนนั้นที่กำลังวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว เธอยังคงยึดตัวเสียวเป่ยที่กำลังขี่คอเธออยู่ นั่นจึงเป็นอุปสรรคให้เธอไม่สามารถใช้ความเร็วปกติไล่กวดคนร้ายได้ทัน เธอไม่มีทางปล่อยเสียวเป่ยให้อยู่ห่างจากเธอ และเธอก็ไม่เต็มใจจะปล่อยคนร้ายไปเช่นกัน เธอรีบถอดรองเท้าของเธอโยนออกไปทันที เจ้าสามวินาทีรับรู้ได้ว่ามีอะไรบางอย่างถูกขว้างมาจากด้านหลัง เขาคิดในใจว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่จะขว้างโดนเขา แต่แล้วศีรษะของเขาก็ถูกกระแทกเข้าอย่างจัง ความแรงของมันยังไม่ต่างจากก้อนอิฐ บทที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หลังจากถูกกระแทกด้วยวัตถุขนาดหนัก เจ้าสามวินาทีล้มลงไปกับพื้นเสียงดัง เขารู้สึกวิงเวียนจนยากที่จะลุกขึ้นได้ไหว แล้วเขาก็พบเข้ากับรองเท้าผู้หญิงที่หล่นอยู่ไม่ไกลจากหัวเขา ที่แท้ก็ไม่ใช่ก้อนอิฐแต่ถึงกับเป็นรองเท้าผู้หญิงข้างหนึ่ง ในระหว่างที่เจ้าสามวินาทีตั้งใจจะสบทออกมาด้วยความเกรี้ยวกราด ก็มีเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาตาด้วยลูกเตะอัดเข้าที่ท้องเขาอย่างจัง แกนี่เอง ไอ้ลูกหมายังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม คราวแรกก็งูพิษ ครั้งก่อนก็วางเพลิง ตอนนี้ยังจะใช้มีดลอบกัดฉันอีก ฉันไปฆ่าพ่อหรือฆ่าเมียแกหรือไง แกถึงได้จองเวรจองกรรมกับฉันแบบนี้ ตอนแรกเจ้าสามวินาทียังพอทนไหว แต่ต่อมาก็ทนไม่ได้อีกเขาขดตัวงอเป็นกุ้งร้องไห้เพื่อขอความเมตตา เสียวเป่ยที่ตอนนี้ลงมายืนอยู่ข้างแม่ของเธอ บอกไม่ถูกว่าตอนนี้เธอรู้สึกยังไงที่ได้เห็นคนร้ายตัวเป็นๆที่พยายามฆ่าแม่และพี่น้องของเธอก่อนหน้านี้ ในขณะที่แม่ของเธอกำลังอัดซ้อมคนร้าย เสียวเป่ยมองเห็นนิ้วมือของเขายื่นออกมาพยายามตะเกียกตะกายไปข้างหน้า เท้าเล็กๆของเธอตรงเข้าไปบดขยี้นิ้วมือของเขาอย่างไม่รอช้า ขยี้ทีหนึ่งก็เรียกชื่อแม่และพี่น้องของเธอในใจ เธอกำลังเอาคืนแทนพวกเขาอยู่ เดิมทีคนที่มุงดูอยู่รอบนอกกลัวว่าสองแม่ลูกจะมีอันตราย แต่หลังจากดูไปได้ระยะหนึ่งเขากลับรู้สึกว่าแม่ลูกคู่นี้ไม่ต่างจากคู่หูเพชฌฆาตแม่ลูก ตอนนี้ดูเหมือนพวกเธอจะไม่ใช่คนที่ต้องการความช่วยเหลือ กลับเป็นชายคนนั้นที่กำลังขดตัวอยู่บนพื้น เสียงร้องของเขาแผ่วเบาลงเรื่อยๆ คนที่มุงดูอยู่อดไม่ได้ที่จะกระซิบกระซาบ คนถูกซ้อมจนตายแล้วหรือยัง เขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า พวกเขามองมู่จิงเจ๋อด้วยสายตาแปลกขึ้นเรื่อยๆ มีคนหนึ่งตะโกนขึ้นอย่างห้าวหาญ เฮ้สาวน้อยอย่าถึงขนาดต้องฆ่าใครเลย คนคนนั้นเรียกเธอว่าสาวน้อยแต่ยามได้เห็นวีรกรรมใต้เท้าของเธอเขาอดไม่ได้จะเผยสีหน้าเก้อกระดักอยู่หน่อยๆ แม่คะ เสียวเป่ยได้ยินเสียงของทุกคนจึงรีบดึงมู่จิงเจ๋อ มู่จิงเจ๋อถึงได้หยุดลงมือเธอพยายามหายใจเข้าออกลึกๆเพื่อควบคุมอารมณ์พลุ่งพล่านของตัวเอง อาจเป็นเพราะตัวเธอและลูกๆเกือบตายแล้วยังมีคนอื่นๆที่พลอยเดือดร้อนไปด้วยทำให้เธอโกรธมากจนสูญเสียการควบคุม หลายชีวิตที่เข้ามาเกี่ยวข้องตั้งแต่ลูกๆของเธอยันชาวบ้านในหมู่บ้านต้าตงแล้วยังคนในกองถ่ายทำให้เธอโมโหจนแทบคลั่ง ยังมีเจ้าของรถเข็นผลไม้ที่ถูกเขาทำร้ายก่อนหน้านี้อีก หากไม่ใช่เพราะเขาไม่มีมีดอยู่ในมือบางทีเจ้าของรถเข็นอาจถูกเขาเชือดคอไปแล้ว แค่เพื่อให้ตัวเองสามารถหลบหนีเขาถึงกับไม่สนใจชีวิตของผู้คน แล้วอย่างนี้จะไม่ให้เธอโกรธได้ยังไง หากคิดจะฆ่าเธอคนเดียวเธอยังไม่โกรธขนาดนี้ แต่นี้พวกเขากลับไม่ลังเลเลยที่จะต้องสังเวยด้วยชีวิตของคนอื่น เธอเกลียดคนพวกนี้เข้ากระดูก หลังมู่จิงเจ๋อสงบสติอารมณ์ได้ครู่หนึ่งก็จัดการถอดเสื้อของเจ้าสามวินาทีออก นำมามัดมือของเขาไพล่หลังเข้าด้วยกันเพื่อรอให้ตำรวจมาจัดการ แน่นอนว่าบนถนนที่พลุกพล่านกลางเมืองไห่เฉิงต้องมีสายตรวจเดินตรวจตราอยู่ไม่น้อย เกิดอะไรขึ้น สายตรวจผงะไปยามเห็นฉากตรงหน้าเขามองมู่จิงเจ๋อด้วยแววตาหวาดระแวง ชายคนนี้ต้องการจะฆ่าฉันฉันจึงต้องจับตัวเขาไว้ มู่จิงเจ๋ออธิบายอย่างใจเย็นทั้งยังขอให้ตำรวจช่วยสอบสวนเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยงูพิษหรือคดีลอบวางเพลิงก่อนหน้านี้ เมื่อไม่กี่วันก่อนบังเอิญตำรวจในสถานีของเขาก็ได้รับแจ้งเหตุเรื่องการวางเพลิงก่อนหน้านี้เช่นกันตอนนี้พวกเขาจึงเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งกับคำให้การของมู่จิงเจ๋อ เจ้าสามวินาทีไม่ต่างจากสุนัขใกล้ตาย ตำรวจจับกุมตัวเขาตามมู่จิงเจ๋อไปเพื่อค้นหามีดและพยานในที่เกิดเหตุ บนพื้นยังคงมีคราบเลือดอยู่ให้เห็นไม่มีใครมาเหยียบมัน แต่ชายชราได้หายไปแล้วพบเพียงมีดที่ยังคงมีคราบเลือดและรอยเลือดที่ยังคงไหลนองอยู่บนพื้น เมื่อเห็นหลักฐานยังอยู่มู่จิงเจ๋อถอนหายใจด้วยความโล่งอกเพียงรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยที่ชายชราหายตัวไป ก่อนหน้านี้ตาแก่ลามกเอ้ยชายชราคนหนึ่งยังอยู่ที่นี่ ฉันไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนแล้ว มู่จิงเจ๋อรีบเปลี่ยนคำเรียกขานชายชราฉับพลัน ทั้งที่เขาช่วยชีวิตเธอไว้แท้ๆแต่เธอดันเข้าใจเขาผิดเธอรู้สึกผิดไปชั่วขณะหนึ่ง ตาแก่ลามกเศร้าฉีไห่ที่ยืนกลมกลืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนพูดอะไรไม่ออก ในมือของเขายังคงพันผ้าเช็ดหน้าเพื่อห้ามเลือดไว้ เฝ้ามองตามแผ่นหลังของมู่จิงเจ๋อและตำรวจที่ค่อยๆห่างออกไปด้วยแววตาซับซ้อน ก่อนหน้านี้เขายังรู้สึกเหมือนหมดหนทางที่ไม่รู้จะไล่ตามคนร้ายไปได้อย่างไร คาดไม่ถึงว่ามู่จิงเจ๋อกับลูกสาวตัวเล็กของเขาจะถึงกับช่วยกันจัดการกับคนร้ายได้ เขาไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่ามู่จิงเจ๋อเป็นคนมีพละกำลังมหาศาลไม่เพียงโจมตีเขาได้อย่างว่องไวและหนักหน่วงยังจัดการคนร้ายได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด นี่เขาเป็นทหารแถวหน้าของกองทัพนะ มู่จิงเจ๋อมีพละกำลังมหาศาลเขาควรจะดีใจและโล่ง แต่ทำไมเขาถึงรู้สึกหดหู่ใจกับตัวเองขนาดนี้นะ ยามมู่จิงเจ๋อพาเสียวเป่ยมาที่สถานีตำรวจอีกครั้ง บรรดาตำรวจยังคงจำเธอได้เพราะเพิ่งมาให้ปากคำกับพวกเขาเมื่อวันก่อน มีคนเอามีดมาฆ่าคุณบนถนนเหรอ ใช่ มู่จิงเจ๋อพยักหน้า ตำรวจที่เป็นคนสอบปากคำเผยสีหน้าจริงจังมากขึ้นไปอีกสุดท้ายเขาชี้ไปยังของกลางเพื่อสั่งการกับลูกน้องของเขา นำไปเปรียบเทียบลายนิ้วมือ ยังดีที่เซาฉีไห่เป็นคนมีประสบการณ์มือของเขากำไว้เพียงคมกริบ ดังนั้นที่ด้ามจับจึงมีเพียงรอยนิ้วมือของคนร้ายเท่านั้น ระหว่างที่มีดถูกนำไปพิสูจน์ลายนิ้วมือ เจ้าสามวินาทีก็เริ่มฟื้นคืนสติขึ้นมาบ้าง นิ้วมือทั้งสองข้างที่ถูกเสียวเปยบดขยี้ด้วยส้นเท้าเล็กๆยังไม่ใช่ประเด็น ประเด็นหลักคือแขนข้างหนึ่งของเขาหลุดและขาอีกข้างหนึ่งยังหักอีกด้วย ตำรวจที่เป็นคนมาตรวจสอบอาการของชายสวมหมวกเอ่ยขึ้นด้วยความสงสัย ทำไมขาของเขาถึงหักล่ะ มู่จิงเจ๋อกระพริบตาปริบๆไม่รู้สิบางทีขาของเขาอาจจะหักตอนที่เขาล้มลงก็ได้ มู่จิงเจ๋อทำเป็นหดคอห่อไหล่ก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงกังวลระคนน่าสงสาร หรือจะเป็นเพราะฉัน ตอนนั้นฉันกลัวมากเพียงคิดถึงเหตุการณ์ตอนงูพิษพิษแล้วยังถูกวางเพลิงเกือบโดนย่างสด ฉันจึงกลัวมากฟาดเขาไปสองทีแบบไม่ตั้งใจ ตำรวจคนนั้นมองไปยังผู้หญิงร่างบางอย่างมู่จิงเจ๋อก่อนจะปราดมองไปยังเด็กหญิงตัวเล็กน่ารักอย่างเสียวเป่ย ไม่ต้องกลัวนะครับ พวกเราจะช่วยพวกคุณอย่างเต็มที่ หลังให้ปากคำเสร็จมู่จิงเจ๋อและเสียวเป่ยก็หมดความสนใจที่จะซื้อของต่อจึงรีบกลับไปยังที่พัก เซาฉีไห่ที่รออยู่ด้านนอกเฝ้าดูจนพวกเธอเข้าที่พักเรียบร้อยจึงรีบกลับที่พักเพื่อไปรักษาอาการบาดเจ็บ อันที่จริงมือของเขาบาดเจ็บไม่น้อย คาดว่าคงจะใช้งานไปไม่ได้อีกสักระยะ ยามมองเหตุการณ์ย้อนไปเซาฉีไห่รู้สึกกลัวไม่น้อย ที่เขาจำเป็นต้องแกล้งตายก็เพื่อไม่ให้พวกนั้นสาวไปถึงครอบครัวของเขาเพื่อแก้แค้น ยามกลับมาถึงที่พักเจียงเฟิงรีบเข้ามาดูบาดแผลของเขาการเคลื่อนไหวของเจียงเฟิงชำนาญมากเห็นได้ชัดว่าเขาต้องทำแผลพวกนี้อยู่บ่อยๆยามเจียงเฟิงได้ยินคำบอกเล่าจากเซาฉีไห่เขาถอนหายใจโล่งอก โชคดีนะพี่ไห่ที่พี่คอยติดตามพี่สะใภ้ไป แล้วอย่างนี้พี่สะใภ้จะจำพี่ไม่ได้หรอ เธอจำไม่ได้ ยังดีที่เซาฉีไห่ไม่ได้เล่าละเอียดว่าเขาถูกภรรยาตัวเองมองเป็นตาแก่ลามก ประสบการณ์นี้เรียกได้ว่าน่าอับอายที่สุดในชีวิตและคงจะเป็นเงามืดในใจของเขาไปอีกนานแน่ บทที่หนึ่งร้อยสามสิบสอง ยามเห็นสีหน้าแข็งทื่อของเซาฉีไห่ เจียงเฟิงย่อมจินตนาการได้ถึงอารมณ์สะเตือนใจของเขา พี่ไห่อย่าคิดมากไปเลย หากพี่สะใภ้รู้ว่าเป็นพี่ที่ช่วยชีวิตเธอไว้เธอจะต้องซาบซึ้งและให้อภัยสำหรับเรื่องที่ผ่านมาของพี่แน่ ที่พี่ต้องแกล้งใจก็เพราะเป็นห่วงพวกเขา พี่สะใภ้กับลูกๆไม่มีวันตำหนิพี่ เซาฉีไห่เผยสีหน้าซับซ้อนยิ่งกว่าเก่า หากให้เธอรู้ว่าเป็นเขานั่นไม่ยิ่งอับอายหรอกหรอที่โดนเข้าใจผิดหาว่าเป็นตาแก่ลามก เห็นเซาฉีไห่ยังไม่พูดอะไรเจียงเฟิงยิ่งคาดเดาความรู้สึกของเขาไปใหญ่ พี่ไห่เป็นพี่ที่คอยปกป้องพี่สะใภ้อยู่เบื้องหลัง ส่วนพี่สะใภ้ก็ทั้งซื่อสัตย์และยังดูแลเด็กๆได้ดีมาก ความรักของพวกพี่ช่างน่าประทับใจอะไรอย่างนี้ ผมก็อยากมีความสัมพันธ์ดีๆแบบนี้บ้าง แม้เจียงเฟิงจะรู้สึกเขินอายแต่เป็นเพราะเขาสนิทกับเซ่าฉีไห่จึงยังคงหัวเราะก่อนเอ่ย หากเรื่องนี้จบลงเมื่อไหร่ผมจะต้องไปหาผู้หญิงดีๆสักคนเพื่อร่วมสร้างครอบครัวกับเธอ ยามพูดถึงเรื่องนี้เจียงเฟิงขมวดคิ้วทันที พูดเรื่องนี้ขึ้นมา ผมยังจำได้ว่าไอ้ผู้ชายห้องข้างๆมันชอบซ้อมภรรยา ไอ้ผู้ชายคนนี้ไม่มีดีอะไรก็แค่ตัวใหญ่ทำงานไม่ได้เรื่องเวลาโมโหยังจะกลับมาทุบตีภรรยาเพื่อระบายอารมณ์อีก เมื่อครู่ผมเห็นมันนอนเมาอยู่ข้างถนนยังช่วยเอาคืนแทนภรรยาของเขาไปตั้งหลายที เตะมันซะน่วมแบบไม่ยั้งเลย หลังเจียงเฟิงอวดความดีงามของตัวเองไปยกหนึ่งยังเอ่ยถามเซ่าฉีไห่ต่อด้วยความอยากรู้อยากเห็น พี่ไห่แล้วพี่ไห่ล่ะเคยพลั้งมือกับพี่สะใภ้บ้างหรือเปล่า เขาหรือจะเคยแต่ยามนึกถึงแรงเตะของมู่จิงเจ๋อลมหายใจของเซ่าฉีไห่ติดขัดไปเล็กน้อย เจียงเฟิงแค่แกล้งถามเล่นไหนเลยจะคิดว่าท่าทีของเซ่าฉีไห่จะแข็งกระด้างเหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ พี่ไห่หรือว่าพี่ เขารีบกระโดดโหยงขึ้นมาด้วยสีหน้าตกใจเขาปิดปากก่อนจะลดซุ้มเสียงลง พี่ไห่หรือว่าพี่ก็เคยพลั้งมือกับพี่สะใภ้ ไม่ได้นะพี่ไห่ความรุนแรงในครอบครัวเป็นสิ่งไม่ดี หากผมไม่เคยเห็นเหล่าฉินมาก่อนย่อมไม่รู้เรื่องราวพันนี้ เขาน่าดูสุภาพกับคนภายนอกแต่ยามอยู่ในที่ลับตากับภรรยาเขากลับใช้กำลังกับภรรยาของเขาบ่อยๆ เหล่าฉินเป็นอดีตสหายร่วมรบเขาเป็นคนดีและจริงจังกับงานมากด้วยพวกเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าเหล่าเฉินจะเป็นพวกชอบทุบตีภรรยา ว่ากันว่าตอนเด็กๆเขาถูกพ่อทุบตีอย่างหนักเป็นประจำ พอแต่งภรรยาจึงมักเผลอใช้กำลังหากภรรยาของเขาไม่เชื่อฟัง เรื่องนี้ทำให้เขาถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง ในเวลานั้นเจียงเฟิงรู้สึกหดหู่ใจมากที่ได้รู้เรื่องนี้ ทั้งตอนนี้เขายังไม่คาดคิดว่าพี่ไห่ของเขาก็จะ พี่พี่เป็นพวกใช้กำลังในครอบครัวจริงๆหรอ ตอนนี้เซ่าฉีไห่ถึงเพิ่งหลุดจากภวังค์มารับรู้สิ่งที่เจียงเฟิงร่ายยาวออกมา เขาอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนปฏิเสธด้วยเสียงหนักแน่น ไม่ เขาจะรุนแรงในครอบครัวได้อย่างไรแม้แต่พูดจารุนแรงในครอบครัวเขายังไม่เคยคิดจะทำแม้ครั้งหนึ่งเขาจะเคยถูกครอบครัวทำร้ายอย่างรุนแรงมาก่อน ตอนนั้นทำเอาเขาเกือบต้องพิการด้วยซ้ำ เซ่าฉีไห่ยังคงอยู่ในภวังค์ยามนึกถึงพละกำลังของมู่จิงเจ๋อ หากเขากลับไปแล้วเธอรู้ว่าเขาแกล้งตาย เธอจะโมโหจนซ้อมเขาอีกทีหรือเปล่านะ ไม่ไกลออกไป ในระหว่างที่มู่จิงเจ๋อกำลังทายาให้เสียวเป่ยเธอจามออกมาไม่หยุดจนเธออดไม่ได้ที่จะบ่นพึมพำต้องมีใครกำลังพูดนินทาลับหลังฉันอยู่แน่เลย แม่ของหนูเป็นคนดีมากๆใครจะมาพูดไม่ดีถึงแม่ได้ล่ะคะ เสียวเป่ยเอ่ยต่อทันที มู่จิงเจ๋อแอบหัวเราะคนที่ถูกเธอซ้อมวันนี้คงไม่คิดอย่างนั้นแน่ วันต่อมามู่จิงเจ๋อได้ข่าวว่าคนร้ายที่ถูกจับเมื่อวานไม่ผิดตัวมีลายนิ้วมือตรงกันกับด้ามมีด หลังการสืบสวนยังพบว่าเขาเกี่ยวข้องกับอีกหลายคดี เขามีฉายาในวงการว่าสามวินาทีและมีประวัติพัวพันกับคดีต่างๆมากมาย เขาจัดเป็นบุคคลอันตรายที่ตำรวจต้องการตัวเป็นอย่างมาก ใครจะคาดคิดว่าเป็นมู่จิงเจ๋อที่ซ้อมคนร้ายเสียน่วมแล้วยังจับมัดส่งมายังโรงพักให้พวกเขาอีก ทำไมคุณถึงได้ไปทำให้คนกลุ่มนี้แค้นได้ล่ะ พวกเราเพิ่งจับกลุ่มพวกเขาได้ส่วนหนึ่ง คนพวกนี้ล้วนเป็นพวกแสวงหาผลกำไรพวกเขาลงมือเหี้ยมโหดโดยไม่เกี่ยงวิธีการ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ฉันเพียงต้องช่วยลูกชายของฉันให้ได้ตอนเขาถูกจับไปเป็นตัวประกันตอนเข้าเมืองครั้งก่อน ถือว่าคุณโชคร้ายจริงๆยังดีที่คุณสามารถจับคนร้ายไว้ได้ จริงๆเป็นเพราะเมื่อวานมีคนช่วยฉันไว้ค่ะเป็นคุณตาคนหนึ่งมีใครพบเจอเขาบ้างไหมคะ ไม่พบเลยครับ แต่พวกเราจะค้นหาต่อไป หากพบตัวเมื่อไหร่จะรีบติดต่อคุณ แต่อย่างไรช่วงนี้คุณก็ยังต้องระวังตัวอยู่นะครับ ยังมีพวกมันบางส่วนที่หลบหนีไปได้ ยังมีบางคนหลบหนีอยู่อีกหรอคะ แล้วอย่างนี้พวกมันยังจะตามแก้แค้นฉันอยู่ไหม มู่จิงเจ๋อขมวดคิ้วรู้สึกไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูก อาจจะไม่ก็ได้ครับ แต่อย่างไรคุณยังต้องระวังความปลอดภัยของตัวเองให้ดี ขอบคุณค่ะ เพราะการเดินทางมาไหเฉิงครั้งนี้ไม่ราบรื่นเอาเสียเลย มู่จิงเจ๋อจึงรีบซื้อของจำเป็นให้ครบแล้วจึงเดินทางกลับหมู่บ้านต้าตงในทันที แม้เซ่าฉีหยางจะกลับมาก่อนแล้วแต่เพื่อไม่ให้เซ่าตงและคนอื่นๆกังวล มู่จิงเจ๋อจึงบอกเขาว่าอย่าเพิ่งบอกเรื่องไฟไหม้กับเด็กๆรอจนกว่าเธอจะกลับไปก่อน เซ่าตงและน้องๆรู้เพียงว่าการถ่ายทำใช้เวลานาน แม้พวกเขาจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับมู่จิงเจ๋อและเสียวเป่ย แต่ยามเห็นพวกเธอกลับบ้านช้ากว่ากำหนดพวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะห่วงกังวลถึงความปลอดภัยของพวกเธอ แม้อาการบาดเจ็บของเสียวเป่ยจะแย่กว่าของมู่จิงเจ๋อแต่ยังดีที่เธอได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที หมอบอกว่าหากเธอกินยาและพักผ่อนให้ดีบาดแผลก็จะทิ้งรอยแผลเป็นไว้เพียงเล็กน้อย ส่วนมู่จิงเจ๋อก็แค่มีรอยแผลเหลืออยู่บนหน้าผากนิดหน่อย ไม่ต้องห่วงหรอกอีกหน่อยมันจะค่อยๆจางไปเอง มู่จิงเจ๋อไม่ได้กังวลเรื่องแผลเป็นมากนักเป็นเด็กๆมากกว่าที่กังวลแทนเธอ เพราะมู่จิงเจ๋อเป็นคนผิวขาวเกลี้ยงเกลาพอมีรอยแผลเป็นเกิดขึ้นบนหน้าผากแม้มันจะไม่ใหญ่อะไรแต่ก็ยังดูเด่นชัดมากทำให้รู้สึกไม่สบายตาเวลามองเห็น หลี่เจ้าตี้เห็นแล้วยิ่งยู่ปาก จะไม่เป็นไรได้ยังไงกันลูกเป็นผู้หญิงนะมีแผลเป็นอยู่บนใบหน้าแบบนี้ดูไม่ดีเลย ถึงจะเป็นชนบทแต่ก็มีสมุนไพรพื้นบ้านอยู่หลายตำรับ หลี่เจ้าตี้จึงกลับไปที่บ้านสกุลมู่เพื่อไปเอายาเหล่านั้นมาให้มู่จิงเจ๋อ วันนี้ครอบครัวมู่บรรยากาศคึกคักนั่นเป็นเพราะถังมั่วหลิงมาเยี่ยมพวกเขาอีกครั้ง หลังจากพิธีมั่นของมู่เสวี่ยและถังมั่วหลิงผ่านพ้นไปทั้งคู่ก็กลับคืนสู่บรรยากาศหอมหวานของพวกเขาอีกครั้ง โดยเฉพาะเวลานี้ที่ไม่มีมู่จิงเจ๋ออยู่ใกล้ๆ ครั้งนี้ถังมั่วหลิงมาเพื่อหารือเกี่ยวกับการพามู่เสวี่ยไปพบผู้อาวุโส เนื่องจากพิธีมั่นจัดขึ้นแบบเร่งรีบผู้อาวุโสในฝั่งของถังมั่วหลิงจึงยังไม่เคยได้เห็นมู่เสวี่ยมาก่อน หากไม่ติดขัดอะไรงานแต่งของพวกเขาก็น่าจะจัดขึ้นปลายปีนี้ เพราะหากปล่อยให้ข้ามปีใหม่ไปแล้วมู่เสวี่ยก็จะมีอายุ ยี่สิบสี่ กลายเป็นสาวเทื้อโดยสมบูรณ์ แม่เฒ่ามู่ย่อมไม่ต้องการให้มู่เสวี่ยค้างเติ่งอยู่ที่บ้านจนถึงอายุ ยี่สิบสี่ เธอจึงคิดจะให้มู่เสวี่ยแต่งงานออกไปในปีนี้ที่เธอยังอายุ ยี่สิบสาม อยู่ แม่เฒ่ามู่ให้ความสำคัญกับการพบหน้าผู้อาวุโสของถังมั่วหลิงในครั้งนี้มาก เธอพยายามสอบถามเมื่อสองสามวันก่อนว่าคุณตาของถังมั่วหลิงชอบอะไรจะได้เตรียมให้ถูก แต่ถึงอย่างไรครอบครัวของชาวนาก็ไม่ได้มีของมีค่าอะไรมากนัก แต่พวกเขาก็จำต้องหาอะไรที่ดีที่สุดไม่ให้บ้านมู่ต้องเสียหน้า ตอนหลี่เจ้าตี้กลับเข้าบ้านมาเห็นแม่เฒ่ามู่กับคนอื่นๆกำลังช่วยกันเลือกของขวัญ แม่เฒ่ามู่เห็นหลี่เจ้าตี้เดินเข้าบ้านมาสีหน้าของเธอแข็งทื่อขึ้นไม่น้อยเธอพยายามไม่ให้ความสนใจกับการคงอยู่ของสะใภ้คนนี้